ก็คงจะได้ข่าวกันว่า ในเรื่องกรณี ถูกกล่าวหา ของหลวงพ่อวัดสามพระยา หลวงพ่อพระพรหมดิรก เมื่อไม่กี่วันนี้ ที่ท่านถูกขังคุกไว้สารพัดโดย นนนนนี่นี่ที่เราได้ข่าวอย่างที่ว่านี้ ก็ศาล อุทธรณ์ ก็ยกฟ้องท่านเรียบร้อยไปแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะ ฝากพวกเราไว้ว่านี่ไง ขณะนี้อันตรายที่น่ากลัวคือการ เอ่อ มีการใส่ร้ายป้ายสีทางศาสนากันอยู่เยอะ เราก็อ่ะ ขนาดพระผู้ใหญ่ ก็โดน แล้วเราเองนะโดนมาหนักหนาสาหัสจนกระทั่งภูมิต้านทานเอ่อพอสมควรแล้ว แต่พระผู้ใหญ่ยังมีอีกที่โดนอย่างนี้ แล้วก็ ในขั้นต้นนี่หนึ่งรูปละ ที่ทางการประกาศชัดเจนลงไปว่า ศาลตัดสินเมื่อไม่กี่วันนี้ว่า ท่าน ไม่ผิด <coughs> ในเรื่องกรณี ฟอกเงินในกรณีเงินทอนรายละเอียดไม่ขอพูดละ ตรงนี้ ต้องยกขึ้นมาทำไม ต้องการยก ช่วยบอก ช่วยบอก คนใกล้ชิดทั้งหลายเพื่อนบ้านทั้งหลายบอกว่า ข่าวอะไรเกี่ยวกับการคณะสงฆ์นะ ขอให้ชั่งใจแล้วชั่งใจอีกนะ อย่าเที่ยวพูดไป เพราะมีการใส่ร้ายป้ายสีต่อการคณะสงฆ์อยู่เยอะ พูดไปนะมันเพิ่มบาปให้กับตัวเขาแล้วยังไม่พอ มันกลายเป็นการเพิ่มบาปให้กับทั้งประเทศด้วย อันนี้แหละการแช่งประเทศตัวจริง แช่งศาสนาตัวจริง และนี่แหละ กาดตกเลย กาดตกอย่างหนัก เพราะฉะนั้นช่วยไปฝากชาวพุทธทั้งหลายที่เรา พออยู่ใกล้ชิดวันนี้ จำเอาไว้นะ อะไรเกี่ยวกับศาสนานะ ปู่ย่าตาทวดเตือนเอาไว้ การเข้าวัด อืม คุณยายก็เตือนหลวงพ่อเหมือนกัน คุณยายบอกว่าการเข้าวัดนะต้องระมัดระวัง ยายเองระมัดระวังมากเลย ระมัดระวังยังไงคุณยายบอกเข้าวัด เหมือนอย่างกับเข้าสงคราม เพราะถ้าทำบุญก็ได้บุญเยอะ ถ้าไปพลาดทำบาปอะไรสักนิด มันบาปเกี่ยวกับศาสนาแล้วเดี๋ยวบาปหนัก ทำบุญกับศาสนาก็ได้บุญมากอเนกอนันต์ ไปผิดพลาดต่อศาสนา ผิดพลาดต่อพระผู้บริสุทธิ์มันบาปอเนกอนันต์ เพราะฉะนั้นยายระมัดระวังตัวอย่างยิ่งเลย อย่างที่พวกเราที่มาทันคุณยายจะเห็น คุณยายพูดกับพระพูดกับเณร เอาว่าพูดธรรมดายายก็ยกมือไหว้ เป็นธรรมดาอยู่แล้ว แม้แต่การที่คุณยายจะเตือนสามเณร เห็นสามเณรสนๆอยู่ นะ ก็ตามภาษาเณรอะเณรก็เด็กอะ แต่เณรที่ตั้งใจเข้ามาในศาสนา เป็นเหล่ากอของพระพุทธเจ้าแล้ว เห็นเณรสนๆเห็นเณรทำอะไรบกพร่องอยู่ ยายเห็นว่าปล่อยไว้ไม่ได้ยายจะต้องเตือน ตามหน้าที่ของ เอ่อชาวพุทธที่ดี ยายเข้าไปหาเณร แต่เคยยายไม่เคยเกลี้ยกล่อมกับเณร ยายยกมือพนมก่อนเณร อย่าให้ยายบาปนะ เณรทำอย่างนั้นไม่ได้นะมันเสีย มันเสียอย่างนั้นอย่างนั้นนะเณรนะ เณรเลิกนะเณรอย่าทำนะ เณรเข้าใจไหมเข้าใจครับเอออย่าทำ แล้วเณร อย่าให้ยายบาปนะอืมยายรักเณร เณรอย่าให้ยายบาปนะ แล้วยายจึงเอามือลง นี่เป็นสิ่งที่ยายของเรา คุณยายของเราทำให้ดู อย่างนี้นะเข้าวัดแล้วกาดไม่ตก ห่วงใยศาสนา ได้ข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับพระ อย่าเพิ่งที่โดยเฉพาะข่าวที่ไม่ค่อยจะดี กาดอย่าตกนะ ติดตามเรื่องราวให้ให้แน่นอนซะก่อน นี่แหละ เราโดนมาแล้วเจ็บตัวมาแล้ว วัดพระธรรมกายถูกโจมตีมาอย่างหนัก จนกระทั่งมี ทหารมีตำรวจเป็นกองพันกองพันมาล้อม แล้วเสร็จแล้วก็ไม่เจออะไรแล้วเขาก็กลับไป สิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกว่า ใครที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ โจมตีเรานะเขาแบกบาปไปฟรีๆแบกบาปไปอย่างหนัก ไอ้การที่แบกบาปอย่างนั้นก็มีส่วนนะนั่นน่ะ ส่วนอะไรทำให้โควิดระบาดด้วยไม่รู้เขาจะได้คิดหรือเปล่า นั่นน่ะเขาเอง เพราะฉะนั้นช่วยบอกเพื่อนบ้าน คนใกล้ชิดที่เราพอเตือนได้ว่านี่ ตอนนี้ไปมีอะไรที่ เกี่ยวกับเรื่องเสีย เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเสียหายทางศาสนา มันจริงหรือไม่จริงเนี่ยอย่าเพิ่ง ไป รับลูกอะไรโมทนาบาปกันเอะอะกันไปนา อย่างที่ว่ามันนี้ พระผู้ใหญ่ระดับท่านพรหม คือรองสมเด็จนะ หลวงพ่อพระพรหมดิลก ถูกจับขังคุกไปแล้ว ปรากฏ นั่นแหละ ข้อฟอกในข้อหาฟอกเงินทอนเงินอะไรให้วุ่นไปนั่นนะ ปรากฏว่าวันนี้ ศาลประกาศออกมาแล้ว ศาล ศาลชั้นต้นนะ ให้จำคุกตั้งห้าปีหกปีมั้ง อืม แต่ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องบอกว่าไม่ผิด นี่เป็นตัวอย่าง อยากจะฝากให้พวกเราช่วยเตือนชาว ชาววัดพวกเราด้วย แล้วชาวโลกทั้งหลายด้วยว่า ก็นี่แหละ แค่โจมตีพระที่ ด้วยความเข้าใจผิดกัน หลงเชื่อข่าวลือต่างๆ ทั้งหมดนั่นนะ มีส่วนทำให้ อืม มีส่วนทำให้โควิดระบาดทั้งนั้นนะเพราะบาปมันท่วมมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันเกิดอะไร ฟังให้ชัด หลวงพ่อเองวันนี้ก็กลัวมากๆเลย กลัวอะไร กลัว การโจมตีกันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงกันอยู่อย่างนั้น ต่อไปในภายภาคหน้า คนเก่งในประเทศไทยหรือคนเก่งในโลกนี้คือคนยังไง ไม่ใช่คนทำความดี แต่คนที่จับผิดคนอื่นได้มาก คนนั้นคือคนเก่ง ระวังด้วย